ครับสวัสดีผมนายประเสริฐชุนแดงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำคำวันนี้ ทางโรงเรียนรู้สึกยินดีและดีใจนะครับที่ มูลนิธิทำดีได้ดีร่วมกับ นม Thai-Denmark นะครับ ได้มามอบอุปกรณ์การเรียนนะครับชื่อว่าโครงการว่ากล่องนมแลกอุปกรณ์การศึกษา
ในนามคณะครูก็คือมีความดีใจครับมีความยินดีมากที่มีโครงการดีๆครับเกี่ยวกับกล่องนมแลกอุปกรณ์การศึกษาดื่มแล้วเป็นไงครับ โตไหมเจริญเติบโตฉลาดไหม ฉลาดแข็งแรงไหมครับแข็งแรงครับนักเรียนและก็คณะครูก็ได้ร่วมมือกัน หลังจากทานนมเสร็จแล้ว ตัดกล่องล้างแล้วก็เช็ดเก็บไว้ให้เป็นระเบียบ เพื่อแลกคอมพิวเตอร์นะครับที่มีโครงการนี้เข้ามา โรงเรียนของพวกเราก็สะอาดขึ้นแล้วก็กล่องนมก็ไม่สกปรกเลอะเทอะเป็นขยะที่เน่าอีกต่อไป
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำคำก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในการใช้กล่องนมนะครับที่เป็นวัสดุ ใช้แล้วเนี่ยเป็นวัสดุเหลือทิ้งนะครับสามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับแลกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ไหนใครได้ไปต่อครับ ไปต่อก็คลิกไปต่อเลยครับไปดูหลักสูตรที่3เลยครับ หลักสูตรที่3อ่านพร้อมกัน
จัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบกันเป็นรูปภาพ
ดีมากครับ
ขอบคุณที่บริจาคคอมช่วยพวกหนูๆ ค่ะ
ทางโรงเรียนเราก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับโครงการ นี้เข้ามาที่โรงเรียนของเรานะครับแทนที่จะเป็นขยะ แล้วก็เป็นสิ่งปฏิกูลแต่เรากลับนำมาใช้ประโยชน์ ให้เกิดแก่เด็กสามารถที่จะนำไปแลกอุปกรณ์การศึกษาได้อันนี้ก็เป็นการรีไซเคิลนะครับกล่องนมเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านการศึกษาอีกวิธีทางหนึ่ง นะครับ
ยินดีค่ะ เพราะว่าโครงการนี้จะช่วยให้นักเรียนรู้จักคุณค่าของกล่องนมนะคะ ว่ามันสามารถมีประโยชน์ที่จะใช้สอยอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ
ก็โรงเรียนของเรานะคะ ยินดีและมีความรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ พระอาจารย์แล้วก็โครงการของนม UHT นะคะ มามอบอุปกรณ์การศึกษาให้นะคะ